กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเป็นแนวทางเทคนิคนะครับสำหรับคนที่มี OVR หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สำหรับคนที่ยังเจอดาววนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมแนวทางเทคนิคกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแนวทางเทคนิคในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ ณ ตอนนี้นะครับทีมของผมได้ถึง ห้าสิบ ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงครับ ผมคิดว่าหลายๆคนต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เอาไปปรับเอาไปแก้เอาไปใช้ สำหรับคนที่มีทีม OVR หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนทีมของผมตอนนี้คือ OVR หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่ามี OVR หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพิ่มอีกสักหนึ่งตัวสองตัวเนี่ย ก็คือสามารถขึ้น OVR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้แบบแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในส่วนของเรื่อง OVR นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถขึ้น ห้าสิบ ดาวได้แบบก็ถือว่าสบายอยู่นะครับ แต่ว่านะครับก่อนที่จะขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ หลายคนเนี่ยน่าจะเจอปัญหาแบบเดียวกันกับทีมของผมนะครับ ทีมของผมเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะทราบว่านะครับทีมของพี่ๆน้องท่านอื่นนะครับที่มี OVR หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยที่กำลังจะไต่ขึ้น ห้าสิบ ดาวเนี่ยเจอปัญหากันหรือเปล่าครับ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาหน่อยนะครับสำหรับคนที่ขึ้น ห้าสิบ ดาวไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะ ไม่ได้มีอะไรนะครับนะตรงนั้นก็ผ่านๆไปนะครับแต่ว่าผมอยากจะมาแนะนำเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นไปถึง ห้าสิบ ดาวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่นักเตะของเรากันก่อนนะครับ กองหน้าผมใช้เป็นเดมเบเล่นะครับ ตัวนี้ผมให้เป็นโนหนึ่งจริงๆนะครับ ยืนกองหน้า เอส ที ครับ ในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมครับ ตัวนี้เต็มสิบไม่หักครับ ลาวุนกอนซาเลสครับ ที่ผมเอามายืนตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้ยังถือว่าพอที่จะเทียบเท่า OVR หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ที่เป็นการ์ด ยู ที โอ ที วาย ได้นะครับ ก็พอสู้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับลาอุนกอนซาเลสครับ บางทีมก็ยังใช้อยู่นะ ผมก็ยังใช้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เอามายืนในส่วนของตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับสำหรับลาอุนก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ยังถือว่าเป็นตัว meta อยู่นะครับ ในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู ครับ ผมมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับ ก็จะมีในส่วนของจอร์จเบสนะครับ แล้วก็เป็นเอโต้นะครับ ผมลองมาหมดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาหมดแล้ว ปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงครับ สุดท้ายมาจบที่รามินยาเมานะครับ ตัวนี้ตัดเข้ามายิงดีมาก แล้วก็ ไม่ค่อยไปเลี้ยงตรงมุมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับปีกจังหวะที่ได้บอลครับมันจะชอบเลี้ยงไปตรงมุมนะครับแต่ลามินยาเมาครับตัดมายิงเนี่ยบ่อยมากแล้วก็ตัดเข้ามาแล้วก็จ่ายบอลมาตรงกลางเนี่ยก็คือบ่อยมากส่วนเทคนิคเนี่ยเป็นเทคนิคเดียวกันเลยนักเตะที่ใช้ก็นี่ครับ ลองเปลี่ยนมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเอโต้นะหรือว่าจะเป็นอ่าจอร์จเบสครับสองตัวนี้ชอบเลี้ยงไปวนแล้วก็เปิดบอลนะครับมันก็เปิดไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นลามินยาเมาครับตอนนี้ก็เม็ดแดงเทนสามสิบนะ ในส่วนของกองกลางนะครับก็จะมีในส่วนของโลธามาติอุสครับแล้วก็เป็นซิโก้นะเป็นกองกลาง ซี เอ็ม ครับแล้วก็เป็นเปียโลครับที่เป็น กองกลาง ซี เอ็ม เหมือนกันนะในส่วนของมัตติอุสครับยังถือว่า meta อยู่ครับสามารถเล่นได้ อีกตัวหนึ่งครับที่ผมเจอบ่อยแล้วก็โดนยิงบ่อยมากครับคือเจอราดนะครับเจอราด signature ครับตัวนั้นของดีจริงๆครับถ้าใครมีอยู่ในทีมนะบอกเลยว่ามันยิงทุกรอบครับเจอราด signature นะ แล้วก็ในส่วนของกองกลาง ซี เอ็ม นะครับส่วนในส่วนของซิโก้เนี่ย ยังให้รู้สึกว่าเฉยๆนะสำหรับผมนะครับจังหวะจบสกอร์เนี่ยถามว่าคมไหมก็คมนะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับเวนลูนี่นะครับผมว่าเวนลูนี่แข็งกว่านะครับจังหวะเบียดหรือว่าจังหวะบังบอลนะครับนะส่วนซิโก้เนี่ยอาจจะบางไปนิดนึงนะครับจังหวะล้มเนี่ยล้มง่ายพอสมควรนะในส่วนของบทผู้จัดการทีมนะครับเอาเป็นว่าก็เก็บไว้ในทีมก่อนนะครับตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเป็นในส่วนของลุกุลิตดีหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่นะในส่วนของเปียโลครับก็ถือว่าเป็นรองลุกุลิตมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือวิทินยานะครับที่เป็นการ์ด ยู ที โอ ที วาย นะครับตัว Ultimate ครับตัวนี้ก็สูสีกับเปียโลครับบอกเลยว่า ความเก่งนะครับพอๆกันเลยนะครับแตกต่างกันแค่ โอ วี อาร์ นะแต่ลุกุลิตผมให้เป็นโนหนึ่งจริงๆนะครับในส่วนของบทผู้จัดการทีมนะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะครับ แอล บี นะครับตอนนี้เราได้ทำการแลกนูโน่เมนเดสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนูโน่เมนเดสครับเติมสูงเกมรับลงทันไหมก็ ถ้าเจอพวกเดมเบเล่หรือว่าเอ็มบัปเป้นี่ก็ยากเหมือนกันนะครับก็สูสีนะครับสูสีนะสำหรับนูโน่เมนเดสก็ไม่ได้แย่นะครับ ในส่วนของเกมรับนะครับตำแหน่งเซนเตอร์ครับเฟอร์จิลฟานไดครับยังไม่ได้รู้สึกว้าวสักเท่าไหร่นะครับจังหวะเตะมุมอันนี้ผม เท่าที่ผมดูมาในหลายๆเกมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก่อนที่จะขึ้นมาห้าสิบดาวเนี่ยก็วนมาเหมือนกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เพิ่งจะมาขึ้นในส่วนของเช้าวันอาทิตย์นะครับก็คือขึ้นมาห้าสิบดาวเนี่ยก็มีการปรับแก้เทคนิคมาบ่อยมากแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว้าวนะครับส่วนฟานไดเนี่ย ถ้าเป็นทีมของคู่ต่อสู้นะ เก่ง เก่งชิบหายเลยนะครับ จังหวะลูกเตะมุมนะครับ ฟานไดเนี่ยโหม่งเข้าตลอดเลยนะครับสำหรับเฟอร์จิลฟานไดนะ แล้วก็เป็นคีเอเลนี่ครับ ยังสามารถเล่นได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ยังถือว่า meta อยู่นะ แล้วก็ตำแหน่ง อาร์ บี ครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นซัมบอต้าซัมบอต้าเน้นสมดุลนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้อยู่ ถือว่า meta อยู่นะครับ แล้วก็มาที่ผู้รักษาประตูนะครับ ผมใช้เป็นบุฟฟอนนะครับ บุฟฟอนยังถือว่าเซฟดีอยู่นะ ในส่วนของโหมดผู้จัดการทีม Head to Head ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ แต่ที่หงุดหงิดมากๆครับ อันดับแรกคือโนหนึ่งก็คือจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับ ตัวนั้นบอกเลยว่าโหมดผู้จัดการทีม ยิงเข้าโคตรยากนะครับ ถึงแม้จะเป็นเดมเบเล่นะครับ บอกเลยว่ายิงแบบ นาซาบินอะนะนาซาบินแบบเซฟแบบโอ้โหแบบโคตรเหลือเชื่อเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดอนนารุม่านะครับรองลงมาก็จะเป็นดอนนารุม่านะครับ ที่เป็นรองในส่วนของเอ็ดวินฟานเดอร์ซา แล้วก็นาซาในส่วนของโหมด วี เอส เอ นะครับ โอ้โห ใครที่ทำตาทีมครบ หรือว่ามีทีมแบบครบแบบพร้อมเลยอ่ะ บอกเลยว่ายิงโคตรยากนะครับนะสำหรับนาซานะ ยิงไม่ว่าจะยิงปั่นโค้งแบบไหนครับนาซาบินปัดได้หมดเลยนะ ก็เจอปัญหาแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด วี เอส เอ นะครับ หรือว่าโหมดผู้จัดการทีมเนี่ย เท่าที่ผมเล่นมานะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหาอย่างแน่นอนครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาครับ ว่าใครเจอปัญหาแบบไหนกันบ้างครับ โหมด วี เอส เอ นะครับ ตอนนี้โปรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วนะครับ ทีมของผมเนี่ยตอนนี้ วี เอส เอ อยู่ที่ สามสิบ ดาวนะครับ แล้วก็โหมดผู้จัดการทีมเนี่ยตอนนี้ก็คือ ห้าสิบ ดาวแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราสรุปนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ตอนนี้ครับ วี เอส เอ นะครับ ตอนนี้ก็คือเท่าที่ผมเจอมานะ ก็คือเจอโปร เจอโปรบ่อยมากครับ แล้วก็ ก็เลยหยุดชะงักไว้ที่ สามสิบ ดาวนะครับ ยังไม่อยากเล่นต่อนะ ขี้เกียจเล่นนะครับนะ ก็ความพอใจอยู่ที่การเล่นของเราครับ เราอยากได้กี่ดาวก็สามารถเล่นได้เลยนะ โหมดผู้จัดการทีมครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใครที่อยากได้มากกว่า ห้าสิบ ดาวก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ส่วนผมแล้วผมพอใจอยู่ที่ ห้าสิบ ดาวนะครับ ใครอยากจะเล่นมากเล่นน้อยก็ อยู่ที่ความพอใจในแต่ละคนนะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเป็นแนวทางในการปรับแก้ครับ ใครที่ใช้แผน สี่สามสาม Attack แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ คนที่เจอดาววนอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแนะนำแล้วก็มาปรับมาแก้เทคนิคกันนะครับ ในส่วนของสถิติในการชนะนะครับ บอกเลยว่าก็มีแพ้มีชนะอยู่เหมือนกันนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้แพ้สามครั้งนะครับแพ้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแพ้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะแล้วก็แพ้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับเท่าที่เจอมาก็จะเจอแต่ทีมที่ใกล้เคียงกันนะครับทำตาทีมครบเหมือนกันแล้วก็นักเตะใช้เนี่ยก็คือเหมือนกันที่แตกต่างนะครับจะเป็นเรื่องแผนแล้วก็เรื่องเทคนิคนะไม่ว่าคุณจะใช้แผนไหนแล้วก็เทคนิคไหนนะครับก็มันอาจจะมีการที่แพ้ทางกันนิดหนึ่งนะครับนะแพ้ทางกันนิดหนึ่งเราก็ต้องปรับต้องแก้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาดูเทคนิคของเราในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับว่า เท่าที่ผมเจอมาเนี่ย ผมแก้อะไรบ้างแล้วก็ปรับอะไรมาบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ความเร็วนะครับความเร็วผมตั้งไว้ที่สองนะครับแล้วก็ระยะทางการส่งบอลผมตั้งไว้ที่หนึ่งแนวคิดการเล่นเป็นการบุกเหมือนเดิมครับการคุมตำแหน่งเป็นอิสระนะครับตรงนี้ผมปรับเป็นอิสระนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเล่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูอยู่นะ ใครที่ดูรูปแบบเกมอยู่ถ้าเกิดว่ามันเล่นหรือว่าสกอร์ตามหลังเนี่ยสามารถปรับมาเป็นระบบได้นะครับอันนี้เป็นการแก้เกมนะไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือว่าครึ่งที่สองนะครับเราสามารถแก้เกมได้นะครับก็ จะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างครับนะก็บอกได้ประมาณนี้นะครับผมนะต่อไปครับเป็นการบุกนะครับ การบุกครับแนวโน้มการส่งบอลครับอยู่ที่สองและก็แนวโน้มการเปิดบอลอยู่ที่หนึ่งแนวโน้มการยิงครับตั้งไว้ที่สามเลยนะครับตัวนี้ก็จะจบสกอร์เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเข้ากรอบหรือไม่เข้ากรอบก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวแล้วก็ถือว่าได้ผลพอสมควรนะครับ การคุมตำแหน่งครับเป็นอิสระนะสำหรับการบุกนะต่อไปครับมาดูที่เกมรับนะครับเกมรับของเราก็จะเป็นกดดันอยู่ที่สองนะครับระยะห่างอยู่ที่หนึ่งความก้าวร้าวอยู่ที่สามแล้วก็แนวกองหลังเป็นคุมพื้นที่นะครับ กดดันนะครับหลังจากที่เราขึ้นถึงสี่สิบดาวนะครับผมตั้งไว้ที่สาม ตรงนี้บอกเลยว่าเจอแบบก็คือมันแพ้ชนะเสมอแพ้ชนะเสมออยู่วนเวียนอยู่แบบเนี้ยนะจากสามสิบดาวมาสี่สิบดาวเนี่ยอันนี้ง่ายนะครับแต่ว่าจากสี่สิบดาวไปถึงห้าสิบดาวเนี่ยอันนี้วนนะครับผมก็เลยพยายามปรับพยายามแก้เทคนิคนะจนมาลงตัวอยู่ที่ กดดันอยู่ที่สองนะครับกดดันอยู่ที่สองระยะห่างอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ความก้าวร้าวอยู่ที่สามนะครับแนวทางเทคนิคก็ประมาณนี้นะ สำหรับการแก้เกมนะครับการแก้เกมผมปรับแค่อย่างเดียวก็คือจากอิสระเป็นระบบแค่นี้อย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่กำลังเจอดาววนอยู่นะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะเจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีเทคนิคที่ดีนะครับสามารถขึ้นห้าสิบดาวได้แบบสบายๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เจอปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับผมนะโอเคนะครับลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปปรับลองเอาไปแก้ดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะสำหรับคนที่เจอปัญหาอยู่นะ สิ่งที่อยากจะบอกนะครับก็คือแนะนำว่าให้ทุกคนทำตาทีมให้ครบนะสำหรับคนที่พอที่จะมีงบประมาณในการเติมหรือว่าคนที่มีแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับผมแนะนำว่าเปิดหาในส่วนของเรื่องนักเตะนะครับในการสะสมเรื่องตาทีมนะครับตรงนี้ จะช่วยได้เยอะมากนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นไปถึงห้าสิบดาวตรงนี้มันมีผลมากจริงๆนะครับสำหรับคนที่จะเล่นโหมดผู้จัดการทีมแล้วก็ต้องการถึงห้าสิบดาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตาทีมนะครับตรงนี้ก็น่าจะเจอปัญหาแบบ แบบเดิมๆซ้ำๆก็คือดาววนนะครับตรงนั้นผมแนะนำว่าเล่นได้เท่าที่ไหวนะครับนะไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับสิบดาวยี่สิบดาวหรือว่าสามสิบดาวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับ อย่าฝืนเลยนะครับเพราะว่าห้าสิบดาวเนี่ยโอกาสที่เราจะขึ้นไปเนี่ยยากมากนะครับยากจริงๆขนาด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่อ่ะยังยากอ่ะทุกคนนะเท่าที่ผมเจอปัญหามาเนี่ยบอกเลยว่าจากสี่สิบดาวไปถึงห้าสิบดาวเนี่ย จะเจอแต่ทีมที่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยว่ายากจริงๆนะก็เป็นแนวทางนะครับลองเอาไปปรับลองเอาไปแก้ดูนะครับนะ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะ หรือใครที่เจอปัญหาแบบไหนบ้างครับลองคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วมีประโยชน์นะครับสามารถขึ้นห้าสิบดาวได้ใครที่แก้ปัญหาแล้วได้ผลนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับบอกกันเข้ามาด้วยนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นแนวทางเทคนิคในส่วนของแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมฝากร้าน คุกกี้แลนด์ช็อปกันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆมากมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักก็สอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากครับ